กราบทักทายสบายดีพี่ๆ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวโตดเด้อพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สิมาหาขนมขายเด้อพี่น้อง
วันนี้บ่าวโตดสิมาซอยแม่เพิ่นฮ้ายขนมเด้อพี่น้อง
มันมีสามอันบ่ แบบเดียวกันบ่ เออ คนละสี
มาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะ
บ่ปนกันนะ คนละสีเด้อ
ปนกันก็ได้ มันจั่งได้ เด็กน้อยเขามักปน
เขามัก
ซื้อ 50,000 นี่ 50,000 บ่แพงปานใดเนาะ ใส่จักอันแต่ละอัน
ใส่สองอันนะ
สองอันบ่
50 บ่ 50 ก็สิได้อยู่ สองอัน
เอาพี่แม่ถุง
นี่ เอาใส่ไปได้ บ่ได้ซื้อแล้วขนม
เจ้าต้องเฮ็ดจั่งใด มีเทียนบ่
บ่ ยังบ่ทันได้แล้ว เฮาก็หายก่อน
หายบ่
ยังบ่พอ ทัน ยังมันขายบ่ทันแล้ว
สองอันเนาะ
ค่ะ นั่นน่ะ โอ้ย แล้วก็บ่จูดก็จูด
ซอยแม่เพิ่นเฮ็ดขนมพี่น้องเอ้ย พอได้มีรายได้เสริม เฮ็ดยูทูบไปนำเนาะ
ถุงละ 10 บ่
ถุงตกเท่าใดครับ
10,000
โอ้ 10 เนาะ
ถุงนี่ หกนี่สิบ่ได้บ่ 15 ไผก็ว่าตัวนี้แซ่บ สีคำก็ว่าอันนี้แซ่บ เพิ่นว่า
แซ่บบ่ บ่ได้ขาดแล้วก็บอกเฮา เดี๋ยวเฮาไปซื้อให้
ตัวนี้ขายหมดไวจ้ะ เด็กน้อยมักกิน เอาคนละสองสามอัน อันนั้นก็ได้ขายอยู่ อันกิเลกิเลนะ
กิเลบ่
เออ ได้ขายสองสามอัน
วิดีโอพี่น้อง นมได้ใส่ได้ขายบ่ นมไวตามิล
บ่ ยังบ่ได้ขาย
ยังบ่ได้ขายบ่
บ่
อากาศอยากหนาวเด้อพี่น้อง คนเลยยังบ่ได้ซื้อเนาะ ปกตินี่ฮ้อน นมไวตามิลได้สิได้ขายหลาย ต้องเทียนมาเจาะรูนำบ่
เอา บ่ เขาฮีดก่อน เอามันแล้วก่อน มันจะเฮ็ด ปล่อยกันก่อน
เจ้าเฮ็ดตัวนั้นก็ได้ เดี๋ยวเอาเฮ็ดอันนี้ให้ก็ได้
ก็เฮ็ดบ่
ตัวหนึ่งเฮ็ดตัวหนึ่ง
ตัวใด
หาแนวห้อยนะ
โอ้ย ยังบ่ได้ฮีดเลยนี่ ก็ออกเลย
เออ
บ่ได้จูบซะก่อน จะเอาสีแล้วมาใส่สีแดงให้เขาหมักแล้ว สีแดงนะ ตัวนี้ยังว่าเขาเคยเห็นเนาะ ห่ออยู่ ตัวแดงนี่ ตัวแดงนี่ก็ซื้อ
อันนี้ขนมแฮกอันนี้
เออ ซื้อ 25,000 เฮ็ดได้ 37
ใช่
นี่ 37
อ๋อ ก็ได้กำไร
ได้แล้ว มันอยู่บ้านนอกมันปะเฮ็ดแล้ว
ลมหลายพี่น้องเอ้ย ก็เลยปิดประตูซะ
มันแดดนะ
จักหน่อยจั่งให้แม่เพิ่นเปิดใหม่ ลมขี้ฝุ่น เฮือนใกล้ขี้ฝุ่น เพราะว่าทางหน้าเฮาบ่ได้เท
เฮาคงยอมเอา เฮาจักว่าจะได้มันหมด สิว่าทับกันก็บ่ได้
แม่น
พี่น้องเอ้ย เฮาบ่จัก พอก็ไปลัดไปเลาะหาไก่ไก่เหี่ย
ไก่เหี้ย
ว่านนี่ ซื้อไก่ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาเมียนแต่ว่าออกแต่คอก ไปเลย จักทงเลยเจ้าบ่ได้นับว่าทงหนึ่งมีจักอัน จักทงเจ้าซื้อ
ลงนี่หาถุง
หาทงค่ะแต่ว่ามันมีสีแดงสีนี่เด้
สีแดงอ่ะสองสีฟ้าสาม
สีแดง สามบอกสีแดงสองเออสาม เฮาเฮ็ดให้แน่นอนได้เฮาฮีดนั่น ฮีดปัดฮีดปัด
ถามเด็กน้อยนะเวลาเขามาก็ถามว่าเขาอยากแค่นี้
โอ้ยเขาว่าอยากได้อย่างนี้
บัดหน้ามาเขาก็ซื้อมาเนาะ
มันสบาย ซอยเฮาเด็กน้อยหลายได ซอยทางนั้นบ่หลายได ซอยทางนั้น ทีนี้ไม่มีแต่ลูกสะเพชรค่ะผู้เดียวค่ะไอ้เฮาซื้อ เมื่อไหร่ก็เฮือนเจ้าอันเฮือนแม่ปูเนี่ยก็มีแต่ร้านเพิ่นได้กินเอง อันนี้ก็บ่ขาดพี่น้องเอ้ยพอได้เนี่ย10 20 พันมื้อหนึ่งดีกว่านั่งละล่ะเนาะหันใจถิ่มพี่น้อง แต่ว่าอยากได้เงินหมุบบัดเดียวมันบ่ได้ได้ต้องได้ขายน้อยๆไปจักสิบจักเดือนจักปีแล้วหมดก็ซื้อตื่ม เงินนะ เอาอยากเห็นบาทเดียวบ่คือเฮาขายไก่ได้พี่น้องทิศขายเป็นโลเนาะ
อืม
อันนี้เป็นอัน10,000 5,000พี่น้อง
เนี่ย
คันว่าแม่สิหาปังโมมักแตงแม่หาบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้มีแต่นางขายแบบนี้แล้วก็บ่โตด <laughs> ให้แม่ขายนะ
ไฟฟ้าดับ
รับกระยาเด้อ
เฮือนเฮามันอยู่ทางในพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิขายให้รวยน่ะมันบ่รวยเนาะพี่น้องแต่ว่าขายพอ
ขายไปซอย รวยแล้วพอได้แต่กินแก้ชีวิตไปพี่น้องเว้ย
ถ้าว่าขายพอให้เงินเฮาหมุนเวียนน่ะได้พี่น้อง หมุนเวียนภายในเรือนชานเนี่ย เพิ่นมาซื้อ
พอบ่ให้ขาดเนาะ ไข่ก็บอกว่าซื้อฮอด500,000เลยยังบ่ได้ขายเลยพี่น้องบ่หมดเท่าแตะนี่
ขายได้อาเวียงเด้อาเวียงเอามาซื้อ
ไป
เทื่อละ4หน่วย5หน่วยเนาะ
ปานนั้นแหละจึงเอาว่านะใครเฮาสิจดก็จักสิจดไปแบบใด <laughs> แนวละ10ละ5ก็ต้มขนมพอดีบัญชีมื้อหนึ่งขอยย่านเต็มอยู่ <laughs> ปึ้มหัวหนึ่งพี่น้อง
อืม
ถ้าบ่จดก็ได้บ่มีไผมากวนเด้พี่น้องมีแต่แม่ชีขายผู้เดียว
แม่นเนาะ
สิจดไปยังเฮาฮู้อยู่งบประมาณ
มีแต่จดรายออกรายจ่ายแหละพี่น้องเอ้ย
รายจ่ายว่ามื้อนี้หันจะจกเท่าใด เท่านั้น ก็อยู่ในนี่แหละกินมันยามมันแหละพี่น้อง
พี่ๆ FC คนใดเพิ่นแนะนำมาบ่าวโตดก็เก็บไปคิดเด้อพี่น้องแล้วก็ปรับเปลี่ยนเด้อ ตามสิ่งเพิ่นบอกมาแหละ
แม่นเลย ลางเทื่อแม่ซีเว้าผิดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่บ่ฮู้ก็ลางเทื่อก็นำเอานำใช้อันนำ FC แหล้วบอกเนาะ
คือกันบ่แม่นขนม
บ่คนละเรื่อง
ตัวนี้
ให้ใส่คนละอัน
ตัวนี้สองรสเนาะรสนี่พี่น้อง
เออเออ
นี่ มีสองรสสองแบบ
เออสองรสสองแบบ เก็บประจำวันพี่น้องเอ้ย
ขายได้ดีแม่นยาสูบนี่
ยาสูบก็ได้อยู่หักคือว่าละตุ๊ดละ10,000พี่น้อง ตั้งเถื่อก็สองมื้อสามมื้อหมดตุ๊ดหนึ่ง
อืม อืม
อันน่ะ เขาย่านว่าเจ้าบ่จื้อขนม ข่อยว่าว่าถูก10ไปพันเท่านั้น
อืม
ข่อยว่าก็คือ8,000
อืม
9,000นี่ก็10,000บ่50เนาะ
45
45บ่
อืม
95 45จ้ะ เอากับผู้หนึ่งสองอันเลยได้ ลูกสลีซื้อหา
แม่นบ่
คันเอาเป็นวัดแล้วบ่อยากขายให้ไปได้แล้วแม่ซี่ค่ะ เอาตัวนี้นะลูกบ่เอาตัวนี้นะบ่ จักเป็นแล้วเอาให้ก็
<laughs> โอเค
ข้างนอกกับขายบ่ดีมันหลายพี่น้องห้างค้าหลาย มันบ่คือเซเว่นเนาะคืออยู่กรุงเทพเนาะเขาซื้อบ่อนเดียว
แม่น
อันนี้เป็นห้างค้าย่อยพี่น้อง ครับเขาบ่อยากออกนอกแม่พี่น้องก็ยันหลุดยันล่าง ออกไปซอยนอกค่ะ มาคนนี้ก็เล็กน้อยแล่นซื้อ หรือว่าบ่เสียเวลาแล้วห้อยโลดบ่
ห้อยแล้ว
เนาะมันสบายเนาะ
เจ้าก็ห้อยห้อยใต้เทียนเลย
เทียนสิฮีดนะบ่ ก็เรียกว่าฮีดแล้วมันแน่นอนเนาะ
กินมันบ่
เฮ็ดไปสิบ่แน่นอนเฮาฮีดพับฮีดปับ
นี่นี่นี่ อันนี้ก็งาม
ฮีดนะบ่ยันดึงโลดบ่
เจาะหูเจาะหยังเจาะซะ
โอ้ยมันบ่ได้ยากนะลูก
อืม
เอาเจ้าก่อนรถก็สิห้อย ค่อยหามาก็เด้อ
อืม
2 4 6 8 12 14 16 18 9
นับเงินแม่นได้กำไรเท่าใด
24 26 28 30 32 34 26 38
หรือว่าสีแดงเอาไว้แต่สีแดงบ่
เอาสีแดงกับสีแดงแล้วคนละแนวเนาะ
บ่แล้วผสมกันได้ที่เนาะแบบนี้เราใส่คนละถุง
ฮะ
เป็นหยังเนาะ
เสือกก็เสือกบ่ได้อึด มันสินับได้อันนั้นปนกัน จักเท่าใดล่ะลืมเลย
<laughs> เอาเฮ็ดแล้วจังนับก็ได้ติ เฮ็ดแล้วจังนับ
บ่มีเทปมันบ่
บ่ขู่เลยเป็นไป
สีแดงเขาก็มักสีแดงจ่อยเลย
โอเคพี่น้องก็ได้เฮ็ดเป็นที่แล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้อง เฮ็ดเป็นพวงเป็นพวงไปนี่แหละ
มีแต่เงินไปทัดสิพันงาม
ได้จักพวงแม่สองพวงบ่
เฮ็ดสองพวงเลย
สองพวงเลยบ่
ไล่เบิ่งได้20กว่าพัน
หือ
ไล่21,000
21,000ได้ขายอยู่บ่แม่มื้อนี้
ได้ขายแล้วสามอันสี่อัน
ได้ขายอยู่เด้อพี่น้อง
ตัวนี้เนี่ยเขาแล่นแต่เด็กน้อย
ก็ มีคนมาซื้อเด้อพี่น้องหลาย ได้วันละ200-300ประมาณนี้พี่น้อง นี่ก็ นม
ขายแม่ นี่เป็นขาย
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ต่อก็สิขอจบขอลา PFC ไปก่อนเด้อพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งให้เป็นกำลังใจเนาะ ก็พามาเบิ่ง อันนั้นแหละพี่น้อง <laughs> ให้ขนมซอยแม่เพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ ยังไงก็พบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง